อุ้ยโดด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 พี่น้องโดดพี่น้องโดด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 อุ้ยเอา นะครับ กราบสวัสดีครับ FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งการ ยกยอ บ่รู้ว่าสิเป็นน้ำหลากหรือน้ำใดก็บ่รู้แล้วพี่น้องยกยอเป็นยกยอย่ำขึ้นกันแล้วกันครับผม บริเวณ ป่าไผ่นะครับ หม่องน้ำหลากน้ำไหลผ่านมาครับอยู่ทาง ห้วย ปรากฏเพิ่นว่านะครับบ้านหินโงมครับพี่น้องอำเภอสังคมจังหวัด อุดรธานีครับเป็นไม้ไม้ที่ทางทีมงานมาถ่ายทำเป็นเที่ยวแรกแล้วพี่น้อง เอา EP นี้ก็มาลุ้นคุณแม่ที่เขานั่นละเพิ่นมายกอยู่นี่ เจ้าถิ่นแถวนี้ล่ะ นี่ครับพี่น้องแต่ละจังหวะป้าดเจ้านี่นะเกือบน่าสิป้าดพี่น้อง ถือกว่ามันเป็นกิโลครับผม <laughs> ไม่ได้เว้าโพดเด้อพี่น้อง ถือคักถือเนี่ย เอา นี่แหละครับ ถือจังซี่ล่ะ ยกย่อย่ำมันขึ้นพี่น้องช่วงกลางคืนแล้วล่ะคิดว่า
แต่ตะกี้ทุ่มหนึ่งว่าซั่นเด้อว่าซั่น
<laughs> ก็จะ ประมาณ1 ทุ่มเนาะ
คู่มื้อนี้ทุ่มหนึ่งยังบ่ได้มืดดีๆติ
น่าจะประมาณทุ่มกว่าทุ่มหนึ่งครับพี่น้อง ทุ่มหนึ่ง นะครับมายกอยู่นี่ ปลากับเขาดีครับพี่น้องนี่แหละครับ ตั้งยกตั้งยกจังซี่ละพี่น้องอุ้ยโดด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 อุ้ยเขาดีครับพี่น้องเอาโดดโดด
ของพี่บ่เข้าเลย
เอ้ยเอาบัดนี้บ่ปานใดก็สี่หาตัวอยู่ เขาดีคือกัน เอา ปลาป่า แต่ปลาอยู่ในไอ้ป่านี่ก็คักอยู่เด้พี่น้องได้ยินเสียงแตกแซวแซวอยู่ครับผม แตกคักแตกเนี่ยเสียงเพิ่น บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อนะครับห้วยปลากดเพิ่นว่าแต่ว่าปลาที่ได้บ่แม่นปลากดพี่น้องเป็นปลาขาว <laughs>
ปรากฏกระเทียมก็บ่ค่อยได้ดอกได้ปรากฏไปในตัวสอง
ตัวน้อยจะเป็นปลาเก็ดนะพวกปลาขาวปลา
อันบัดนี้น่าจะบ่ถูกบ่
อุ้ยไม่ได้หอปลาคอพี่น้อง <laughs> มีปลาคอตัวหนึ่งอยู่
โคก็ได้
<laughs> ส่วนมากเป็นปลาขาวครับพี่น้องปลาขาวกุ้มปลาขาวกุยล่าม คือปลาขาวสวยกับมีเนี่ยครับเอ้ยพี่น้องแต่ละจังหวะครับผมเบิ่งเอาครับซาบลาบอาบลาบลาบครับผมเอา ตักเข้าไป ตักเข้าไปว่าซั่นว่า ถือดีถือดี เอา
ก็ได้เอาก็น่าสองศูนย์
โอ้ยเขาดีสะออนป่าพี่น้อง สะออนป่าอยู่ในป่าพร้อมนะครับสะออนป่าเพิ่นยกพร้อม
น่า
<laughs>
จะถือกอยู่บ่นะล้วน บ่อยู่ทางคันนั้นก็ บ่เข้าไปล่วง
อันนี้เพิ่นบ่ถือบ่เพิ่นขึ้นไปแล้วครับนี่ทางนี้
บ่มันบ่ถือกว่าให้เพิ่นได้หนี
ทางบุญก็เป็นถือเด้อเส้นทางเข้าไปซื่อน่ะ
มันเป็นห่วยตัว
ติ
จ้า
ข้าง
ห่วยยาวลงไปทางโคก
บ่ข้างๆคือคุณแม่ล่ะนี่
นี่เด้อ
แต่มันสิหกเนาะทางยาก
อันนี้บ่ได้เฮ็ดไว้ในร่วงเก่าล่ะบ่
เอาขึ้นกันเลยพี่น้อง มืดแน่จักหน่อยพี่น้องเบิ่งแบบมืดๆครับ นี่แหละครับอุ้ยอุ้ยเอา เขาจังซี่ละ นี่
เอ๊ะนี่นะ
เอา ขาวเต็มไอ้สะดุ้งครับพี่น้องมันค่ำแล้วก็อาจจะแบบพมโพพมโพให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับผม ก็สิถ่ายทำยากแหน่จักหน่อย ครับสำหรับ ช่วงกลางคืน แต่ว่าก็
เป็นไหนไปล่วงไหมน่ะ
ถือจังซี่แหละครับ เฮ้ย มันเป็นโลเพิ่นบอกเพิ่นคือฮ้องคักแท้
จ้ะมันเต็มออกกันนะ ที่มันเต็มห้องนะ
ถือหลายบ่น้อครับทางพุ่นน่ะ <laughs> เพิ่นน้องเฮ็ดหยังซั่นเด้ <laughs> ถือหลายติ
โอ้จะมองหันเข้าไปล่วงในนั่นแล้ว
เอาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาติดตามรับชมครับ การยกยอนะครับมื้อนี้ครับ น้ำมันลึกดอกครับที่เป็นมายืนอยู่นี่กัน ก็คือยกข้างๆห้วยก็บ่ได้ยกตรงกลางครับผม เอาโดดครับโดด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  เอานี่นะครับผม ถือจังซี่ละเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอาเป็น10คือเก่าครับ เอา สุดยอดสุดยอด
ไม่หยัง
เอา
มืดมากกับบุกวัวเลยด้วย
<laughs> มืดมากของนั้นของนี้ติ
ไม่เห็นเลย
<laughs> มันก็มืดเนาะ เอา เขาคือเก่าล่ะพี่น้อง ปลากระเลียนออกเลียนเขายุ่งสิละ เอา ปลากระเลียนออกเลียนเขาอยู่ คุณนะครับเลียนเกี่ยวกันอยู่ว่าสันดิ เบิ่งเอาพี่น้องเอาเลียนเกี่ยวกันไป เป็นแพร่เป็นแพร่อยู่เอาคุณเลียนน้ำขางไป เอา เป็นกันครับผม สวดอีกวะโดดดีดงคือเขาวะ โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว เอาประมาณ4-5 ตัวครับจังงั้นนี่ เอา ถือสุบาทครับพี่น้อง บาทหน่อยบาทหลายแต่ว่าบ่มีบาทเฝ้า นะครับเขาสุบาทอยู่
ดิฉันป่าออกเถอะดุงนักสะดุ้ง
<laughs>
ป่าติดตามเขา
เขา จูบตาแล้วก็ เต็มเลย
ล่วงในก็พวกยุ่นแล้วนะล้วน เขาไม่อยู่รอด แต่มันเท่าก็ได้มันก็ได้หลายแล้วล่ะ คันเถอะมันเศร้าเพราะว่าล่วงคนมันไม่หมองอยู่คนแต่ไม่อยู่
อืดอืดเอาป้าจังหวะนี้พี่น้องเอา มึงเอามึงเอามึงเอา พูดนะครับ โอ้ยพี่น้องเป็นพกเป็นพกคนนะ โอ้ดีโอ้โหนะยังบ่อนน้ำ <laughs> มันยังเฟี้ยอันฟังมาเต็มอยู่ไหม
อย่าฟังมาหาคน
คนยก คนยกพี่น้องนี่ครับมันเฟี้ยฟังมาแบบ เป็นหมู่เป็นคูเป็นอย่างมันเกี่ยวกันมานะครับเรียนมาน้ำขังฟังนะครับพี่น้อง ตอนยกขึ้นนะครับ ปุ่นโดดอยู่ปุ่นก็มีบ้านเนาะ
เขาก็ถืออยู่เขาเจ้าบ่ได้เจ้าก็เข้ามา
โดดที่ทางกลาง มาดึงกันต่อ โอ้ปุ่นนะทางบนก็บ่อนเต็มด้วยในป่าไผ่นี่ก็บ่อนเอ้โอ้โดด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 เที่ยวนี้ครับ น่าจะได้หลายนะพี่น้องนี่ครับสันโดดแบบนี้ครับนี่ครับ นี่แหละพี่น้องเอาสันมักแบบนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่แหละครับถือจังสี่แหละพี่น้อง ยกย่อครับ ยกย่อทาง ห้วยปรากฏครับ มื้อนี้ พิกัดทางบ้านหินงมครับพี่น้องสร้างค่อม ครับอุดรธานีมื้อนี้ครับ ถือแต่ละบาทครับ โอ้ยจะสะอ่อน อีกประมาณชั่วโมงเต็มแท้ๆนี่คิดว่าพี่น้องคันมันถือจังสี่ครับนี่จังได้ก็เต็มครับนี่ ชั่วโมงหนึ่งนะจะประมาณ10 กว่าโล15 โลประมาณนี้แหละคิดว่าถ้าคำนวณ จากปลาที่ถือณขณะนี้ครับพี่น้อง คำบงดพี่น้องนี่ถือหลายพี่น้องนี่ถือหลายครับผมเอ้า สุดยอดครับผม ปาดโถ ตักเอา เขาหลายคนนะเอ้า ทกออกกับพ้องกันโดดกับพ้องกันนี่พี่น้อง สะอ่อนมันถือหลายแห้ง
เอาเสียงฝนบ่
แม่นบ่
จังหวะ
เสียงรถมั้ง
เดี๋ยววันเสียงฝนมาเดี๋ยวพ่อเอ้ยจะบ่พ่อข่อยเมื่อบ่
คล้ายเสียงฝน แต่
พ่อวันเสียงฝนบ่พ่อ
ถนนคืออยู่ไกลอยู่คือสิ
พูดเสียงเอื้อเอื้อ
เสียงรถมั้ง โอ้แต่เสียงคือเฟืองฝนคือว่า นี่เสียงป่าห้อง
เสียงป่าห้อง
เสียงป่าห้องนี่เนาะแม่เนาะ
เสียงป่าห้องบ่เสียงฝนตก
เสียงป่าห้องครับพี่น้องบ่แม่นเสียงฝนเด้อพี่น้องเสียงป่าห้องมากครับยามมื้อคืนป๊อดเสียงป่าห้องครับ ป๊อดว่ามันเสียงฝนเด้อพี่น้องแต่พอฟังดีๆว่ามันเสียงป่าห้องครับผม ตอนนี้ครับ ตอนกลางคืนเสียงป่าห้อง ป๊าดเอาอึบเอาตักตักอึบอึบ อึบเอา สุดยอดสุดยอด
แม่บัวย่างโลก
โอ้เป็นตาย้านครับพี่น้องว่ามันเสียงฝนใหญ่มาก พูดน่ะหึมหึมหึมมาไหม
เนาะเสียงป่าเด้เนาะ
ครับน่าจะเป็นเสียงปลานั่นล่ะ <laughs> ตกใจพี่น้องย่านฝนย่านเสียงฝนใหญ่แต่ว่า
มันทางขึ้นเมืองเนาะ
มันก็บ่ได้มืดครึ้มเพราะว่าฝนสิตก น่าจะเป็นเสียงปลา เสียงปลาล่ะครับ ปลาฮ้อง <laughs> แม่งทำไมฮ้องครับว่าเดี๋ยวนี้
เจ้าก็เขามาล่วงเจ้าใส่ตัว
เอาดีครับพี่น้องเอา มาลุ้นจังหวะนี้โดดอีกแล้ววะโดดแล้วโดดแล้วพี่น้องโดดแล้วโดดออกสองออกสามครับ เอาเข้าสู่บาท ถือดีขนาดนะพี่น้อง กลางคืนครับเอา สุดยอดเลยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ได้นะครับ การยกยอมื้อนี้ครับ เอา ขอบคุณ FC ครับที่เข้ามาติดตามรับชม เฮาก็สิเบิ่ง EP ต่อไปเรื่อยๆพี่น้องถ่ายประมาณนี้แหละให้เบิ่งหลายๆคลิปหลายๆเทื่อนะครับ นี่ครับผม เขากันจังซี่ล่ะคิดว่าอีกบ่โดนนะพี่น้องเด้อ เสียงหยังก็บ่รู้นะครับ ตอนนี้แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นเสียงปลาครับพี่น้อง ปลานี่ฮ้องดังขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยมันเสียงฝนมาฮอดเลยเด้
ก็ให้เจ้าเสียง
เสียงปลาฮ้องอีหลีว่าซั่นทางพุ่นเพิ่นว่า เอาอีกจังหวะหนึ่งพี่น้องโดดโดดโอ้แสดงว่ามื้อแลงนี่บ่ตรงห่วงนี่เดี๋ยวจะมาฮ้องคักปานนี้ ป๊าดฮ้องว่าเป็นเสียงฝนตกแห้งๆอะพี่น้องกำลังแบบฝนกำลังไหลไหลมาใกล้สิฮอดนี่แหมพี่น้องครับ ฮืมฮืมฮืมมานะครับ เสียงฮืมฮืมฮืมมา เอา นี่แหละพี่น้องพุ่นมันเฟียมาแม่โอ้ข้างๆมันคือมาเฟียคักแท้ เอา โอเคครับผมเอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ มืดตึ๊บเลยพี่น้องพุ่นละครับ